สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมมาอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็หลังจากที่มีการเกลือมาหลายรอบนะครับดูเดี๋ยว <laughs> หินผุพังผมเยอะมากนะคุณผู้ชมนะครับ มีอยู่54 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับผมก็ได้มาจากการเก็บหอมรอมริบ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาบิงโกกันนะครับผมนะบิงโกหินผุพังเนี่ยครับผมนะก็สำหรับใบบิงโกนี้นะครับผมไม่เคยบิงโกมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรเนาะนะครับเราไปบิงกันเลยนะครับ ค่อยๆไปนะฮะ ชิวๆนะครับผมโอ้โหว่าแต่กูมีเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> ไม่เคยมาดูเลยนะครับผมนะผมแบบเวลาผมได้มาผมก็เก็บไว้ในโกดังตลอดนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปั๊บเข้าให้เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ พวกไอเทมเนี่ยบอกตรงเลยผมไม่ค่อยทราบนะครับอ๋อ Red RPM บวก Red RPM 200นะครับผมนะ30 นาทีนะครับ ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้นะครับผมนะสำหรับราคาของตัวอันนี้นะครับผมตัวใบนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 29,000 30,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่สำหรับเงินที่เราเสียไป <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อใบเรื่อยๆเลยนะพูดถึงว่าแอบคิดไปคิดมานะครับผมนะก็ใบราคาบิงโกมันอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับเมื่อกี้น่าจะขายได้เมื่อกี้ขายได้ประมาณ 29,000 นะครับก็ถือว่ากำไรแค่ 4,000 เองนะ <laughs> ถือว่าน้อยนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ก็ดีกว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะฮะโอเคมาต่อเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวดูซิว่ามันจะมีของชิ้นอื่นอีกหรือเปล่านะครับผมสำหรับใบบิงโกตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มับเข้าให้นะครับอ๋อนะครับผม <laughs> Red RPM 150นะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูนิดนึงตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับโอ้โหแม่งมีคนขาย 5,000 ด้วย ร้อนสงสัยร้อนจัด <laughs> โอเคนะครับ มาเรามาต่อกันนะครับผมนะสำหรับใบบิงโกนะครับเอ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ อ๋อ10,000 เดียวโอ้โหเท่ากับว่าเราไม่คุ้มนะเนี่ยเท่ากับว่าเฉพาะใบบิงโกอย่างเดียวเราก็ เปลืองแล้วนะครับโอเคเราไปต่อนะครับ มันมีอันอื่นอีกไหมวะ มันมีใบอื่นอีกไหมอ่ะเดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บนะครับ อ่ะไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา ดูซิว่า วันนี้เราจะขายได้เท่าไหร่เฮ้ยอันนี้มาไวอยู่เนี่ยปึ๊บมาแล้วมับเข้าให้อู้ย Red RPM 350นะครับอันนี้นะ ดูราคา 350อ๋อตอนนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ 140,000 นะคุณผู้ชมนะครับผม 140,000 นะครับเอ้ยถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็เบ็ดเสร็จรวมกับไอ้2ชิ้นที่แล้วนะก็ประมาณสักเกือบ 200,000 แล้วประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาบิงซื้อใบบิงโกกันต่อเลยนะครับ3ใบต้นทุนก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 75,000 นะครับผมนะต้นทุนสำหรับใบบิงโกนะครับตอนนี้อยู่ที่ 75,000 นะครับก็ได้3ใบนี้มาตอนนี้เราถือว่าเรากำไรอยู่นะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนของมันเยอะเหลือเกิน มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผมนะก็ทำไมกูซื้อหลายรอบเหลือเกินว่าใบเนี่ย <laughs> ซื้อทีเดียวเลยมา4ชุดนะครับ เพราะว่าช่องเก็บของผมมันน้อยไงผมก็เลยแบบว่า นะครับไม่ค่อยมี ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ซื้อมาทีเดียวเนาะนะครับไม่ค่อยมีการจัดการที่ดีนะฮะ <laughs> นี่ครับโอเคแต่เรามาลุ้นกันนะครับผมนะว่า รอบนี้นะครับจะมีอะไรดีๆให้กับเราไหมเอ่ยนะครับสำหรับการบิงโกชุดนี้มาแล้ว ปึ๊บ มับเขาให้อุ้ยคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยใบใหม่อีกแล้วเหรอ อ๋อเป็น Max RPM นะครับผมนะบวก Max RPM 150 นะครับเดี๋ยวขอดูราคานิดนึงนะฮะราคาตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 74,000 นะคุณผู้ชมนะครับก็ตอนนี้เราถือว่าเรากำไรแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าใบมันแค่ประมาณ 25,000 นะครับ กำไรจัดเลยตอนเนี้ย <laughs> ว่าแต่ทำไม มันในคลังผมมันรกเหลือเกินโอเคไม่เป็นไรเราไปต่อนะครับมา เราจะดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้าง <laughs> ไม่เคยเลยนะนี่ครับผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับผมไม่เคย บิงโกชุดนี้เลยนะครับผมนะก็เห็นว่าหินผุพังมันเฮ้ยหินผุพังมันเริ่มเยอะแล้วนะครับก็เลยเอามาบิงโกเล่นๆนะคุณผู้ชมนะครับเฮ้ยทำไมนี้ได้ยากจัง อีกทีนึงโอ้โหถ้ามันลงตรงนี้มึงสวยเลยเนี่ยโอ้โหเหมือนแกล้งดูเด็ มา ไม่ได้ก็เกินไปนะครับเอ้ยมาดิ200นะครับ200ราคาเท่าไหร่วะลืมละ <laughs> ไม่เป็นไรเก็บไว้แล้วกันนะโอเคเราไปต่อนะครับเหลืออีกประมาณสัก13เม็ดนะตอนนี้นะครับผมนะ13เม็ดนะครับ ไปต่อเรื่อยๆ นะครับ ก็สำหรับ ต้นทุนหินผุพังนี่นะครับผมนะในรอบนี้นะครับผมไม่ได้ทำการลงทุนเลยนะก็คือตีบวกของต่างๆนะครับผมแล้วก็แตกนะครับแล้วก็เอามาใช้ในรอบนี้นั่นเองนะครับ นะ ก็ถือว่าเรากำไรแล้วล่ะโอเคมา บับเขาให้โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย Max RPM 200 นะครับ อยู่ที่ราคา 90,000 บาทนะครับนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 90,000 แหละเนาะ นะครับจริงๆนี่เราซื้ออันนี้เนี่ยนะถ้าสมมติใครอยากฟาร์มนะซื้อตรงเนี้ยตัดราคาตรงนี้ไปนะครับนะ ก็ให้ ตัดราคาไปแล้วเราก็มาขายทำกำไรสัก 5,000 ก็ได้เนาะนะครับเป็นแนวทางนะใครที่อยากฟาร์มของฟาร์มตังนะครับ โอเคนะครับผมนะแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออยู่ต้นทุนหินผุพังนิดนึงนะครับเอาสำหรับหินผุพังนะครับผมนะชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะขายอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นิดๆนะครับโดยประมาณเนาะแล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคนจะขายกันราคาเท่าไหร่นะครับผมเหลือ3เม็ดสุดท้ายเหรอไม่ขายแล้วกันนะก็เดี๋ยวเรามาเบ็ดเสร็จราคากันอีกทีนึงนะครับผมว่าราคาที่เราได้กันวันนี้เนี่ยนะครับผมนะกำไรทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ของที่ได้มาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตามลำดับไปเลยนะครับผมนะเรามานั่งเรียงกันนะโอเคนะครับผมนะก็เรียงตามนี้นะครับผมนะแล้วขอดูราคาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ชัวร์ๆเนาะอันนี้นะครับผมนะอันแรกนะครับก็ราคาอยู่ที่โอ้โหมีคนขาย 4,000 ให้ตายเถอะ <laughs> ผมจะ ตีไปเป็นสัก10,000แล้วกันนะครับนะผมตีไปเป็น10,000แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็คงจะไปไวอ่ะคงจะไปไวแน่ๆนะครับตีไป10,000แล้วกันนะราคาพื้นๆนะครับผมนะก็มีใบเดียวนะครับอีกอันนึงเป็น200เนาะ ราคาประมาณ ตีให้ 20,000 อ่ะ อุ้ยโอ้โหทำไมมันขายแบบ ขนาดนี้อ่ะ ผมตีให้สัก 30,000 แล้วกันนะผมตีให้ 30,000 แล้วครับโดยประมาณนะคุณผู้ชมนะครับโดยประมาณนะก็พิจารณากันเองนะครับ ตีให้ 30,000 แล้วกันนะครับแล้วก็ ผมได้2ใบเนาะนะครับผมนะก็จะเป็น2ใบก็เป็น 60,000 ใช่ไหมแล้วก็ของเก่าไปอีก 10,000 นะครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ 70,000 แล้วนะคุณผู้ชมนะครับโอเคถัดไปเป็น350เนาะ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ 150,000นะครับผมนะเขาหายกันอยู่ประมาณ 150,000นะครับ ก็แล้วแต่ว่า ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่นะครับบวกไป 150,000นะครับผมจะคิดราคานี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะราคามันไม่ได้แบบโอเวอร์เกินไปนะมันไม่ได้แบบลดโอเวอร์นะครับ โอเคถัดไปนะครับมันเป็นเรื่องของ Max RPM นะปึ๊บตัวนี้ก็ 73,099 นะครับผมจะคิดตามนี้เลยกันนะครับ 7399นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น200เนาะ200เริ่มที่ 90,000 นะครับผมนะประมาณ 90,000 นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะรายได้ที่เราได้วันนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 383,999 บาทนะครับ ก็ใบที่ซื้อไปทั้งหมดเนาะ6ใบนะครับผมนะก็ราคา6ใบ 150,000นะครับผมนะก็ต้นทุน 150,000นะครับก็กำไรอย่างที่บอกไปนะครึ่งๆนะครับผม นะฮะแล้วสำหรับใครนะครับผมที่มีหินผุพังเยอะเนาะนะครับผมก็สามารถที่จะมาบิงโกกันได้นะคุณผู้ชมนะครับผมก็ไหนๆเราก็เกลือมาเยอะแล้วนะครับหารายได้จากการเกลือบ้างนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคนะคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม